นิยายเสียงเรื่อง เกลียดนักข้าจะเป็นที่รักให้ดู บทนำ ยามซี่ เรือนไม้ไผ่อยู่จี้ ตำหนักคิมหัน ป้อมทะเลทรายเทียนอิ่ง ฝนพรำนอกหน้าต่าง อากาศอบอ้าวกับหนาวเย็น ร่างสูงใหญ่สมส่วน สวมอาภรณ์สีดำขลิบลายเมฆสีแดงเข้ม ยืนห่อตัวขณะจ้องมองแสงจันทร์นวลที่ถูกบดบังด้วยเมฆาทึบหนาเงียบๆตามลำพัง จนกระทั่งเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก้าวเข้ามาก็ยังไม่รู้ตัว หลี่ชงเหอยังคงจ่อมจมกับความคิดคำนึงถึงใครคนหนึ่ง จึงไม่ทันได้สนใจว่าสตรีสูงวัยในชุดไหมเขียวหยกเนื้อบางพลิ้วที่ก้าวเข้ามา นางชะเง้อมองอีกฝ่ายก่อนจะวางถาดกาชาควันกรุ่นที่โต๊ะแล้วเอ่ยเรียกแผ่วเบาราวกับเกรงว่าอีกฝ่ายจะรำคาญ คิดเรื่องอันใดอยู่หรือลูกแม่ หลี่ชงเหอชะงัก หันกลับมาหาเจ้าของน้ำเสียงอ่อนโยน ซึ่งไม่ใช่ใคร แต่คือมารดา จึงฝืนยิ้มฝืดเฝือก่อนตอบ เสด็จแม่ เหตุใดมาเงียบๆ เจ้าไม่ใช่หรือที่มาหาแม่ยามนี้ เหยียนชิวอี้ หรืออีกนามเหยียนหลิว อดีตพระสนมตกยากว่าพลาง เยี่ยมไกลเข้ามา แล้วเผยรอยยิ้มอ่อนโยนขณะจ้องบุตรชายตาไม่กระพริบ มีเรื่องไม่สบายใจอันใด ปรึกษาแม่ได้ทุกเมื่อ หากแม่รู้แม่จะไม่มีสิ่งใดหรอก ข้าก็แค่กังวล ฉับพลันที่ได้สบตา หลี่ชงเหอถึงกับอึกอัก แต่มีหรือที่มารดาจะไม่รับรู้ ถึงแม้จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน แต่ก็นับว่านานพอดู เจ้ากังวลที่ต้องไปเมืองหลวงใช่หรือไม่ เสด็จแม่รู้ ชาตินี้เกิดมาเป็นแม่เจ้าแล้ว ไม่รู้ใจได้อย่างไร เจ้าไม่ได้อยากแต่งองค์หญิงเผ่านอกด่านแม่ก็เข้าใจ แต่ฝ่าบาทอยากให้เราเจริญสัมพันธไมตรีกับเขา มันไม่ยุติธรรม เหตุใดฝ่าบาทไม่แต่งนางเป็นสนมแทนที่จะยกให้ข้า เขาก็รู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่จะมาบงการ สั่งให้ทำโน่นทำนี่ได้ง่ายๆ หากพวกนั้นสร้างความวุ่นวายให้ลำบากใจจะทำอย่างไรเล่า หรือเจ้ามีคนที่หมายปองอยู่ ข้าไม่มีผู้ใด หลี่ชงเหออึกอักไม่พอ หลบสายตาคมกริบของมารดาที่จ้องไม่วางตา เช่นนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา ก่อนนั้นข้าเคยเป็นฝ่ายขอร้องเขาเรื่องนี้ แต่เขากลับกลั่นแกล้ง มาครานี้คิดจะทำเช่นนี้กับข้า แม่รู้ เจ้าชอบพอคุณหนูของแม่ แต่ว่า เรื่องมันแล้วไปแล้วนะเสด็จแม่ เช่นนั้นก็รับชายาสักทีเถอะ ฝ่าบาททรงให้เสด็จแม่มาเกลี้ยกล่อมข้าหรือ หลี่ชงเหอค่อนว่า แต่พอสบตามารดาก็หลบ แววตาอ่อนโยนของมารดานั้นทำให้เขานิ่งอั้นตันคออีกตามเคย ฝ่าบาททรงหวังดีต่อเจ้า เหยียนชิวอี้ว่าพลาง กุมมือบุตรชายแล้วตบหลังมือเบาๆ แต่เจ้าต้องยินยอมพร้อมใจด้วย หลี่ชงเหอได้แต่แค่นยิ้มอนาถ ครั้นนั้นเขาได้พบดรุณีน้อยนางหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน จากแรกที่เห็นกระทั่งรู้ว่านางเปรียบเสมือนกระต่ายน้อยตัวนิ่ม เขาถูกตาต้องใจนางตั้งแต่แรกพบ แต่นางกลับกลายเป็นชายาของหลี่หลานหมิง น้องชายร่วมบิดาของเขาเสียนี่ คิดแล้วยิ่งน้อยใจในโชคชะตา ไม่มีวาสนาได้ครองคู่สตรีที่ต้องใจ แต่หลังจากที่ได้พบกับมารดาอีกครั้ง เขาก็ไม่ได้สนใจสิ่งใด คิดแต่จะทดแทนบุญคุณมารดาให้สมกับที่พลัดพรากจากกันไป และครานี้ต้องเดินทางเข้าเมืองหลวง ก็เพราะฮ่องเต้ผู้พี่ต้องการให้เขารับชายาที่มาจากเผ่านอกด่านอีกตามเคย ทำเพื่อแม่สักครั้งเถอะนะชงเหอ แม่อยากให้เจ้าเป็นฝั่งเป็นฝา อยากอุ้มหลานน้อยก่อนตาย เจ้าจะให้แม่ได้หรือไม่ โธ่เสด็จแม่ หลี่ชงเหออุทานอย่างจนใจ เวลาผ่านไปนานเกือบสัปดาห์ จนกระทั่งถึงวันเดินทาง ลูก ลูกแม่ ชงเหอ เจ้าฟังแม่อยู่หรือไม่ หลี่ชงเหอสะดุ้ง เมื่อสัมผัสอ่อนโยนแตะลงที่ข้อมือ เขาถึงกับอึกอัก ครั้นหันมาก็พบเข้ากับแววตาปริวิตกจากมารดา จึงตรงเข้ามาประคองนั่ง แล้วหย่อนตัวลงนั่งตรงฝั่งตรงข้าม หงายจอกชาบนถาดวางลง บรรจงรินชาร้อนควันกรุ่น แล้วเลื่อนจอกไปตรงหน้ามารดา เหยียนชิวอี้รับจอกขึ้นมาจิบครู่หนึ่งจึงวางลงแล้วถาม แล้วที่เจ้าไปคราวนี้นานหรือไม่ คาดว่านานพอดู อย่าลืมเรื่องที่แม่พูดล่ะ ข้ารู้ ข้าจะเอาไปคิดดู ดีแล้ว ฝ่าบาทจะได้ไว้ใจ ไม่คิดว่าเจ้ากระด้างกระเดื่องอีก เหยียนชิวอี้เสียงแผ่วน่าสลด แต่ครั้นสบตาบุตรชายจึงฝืนยิ้มบอก พ่อแม่ใช่หรือไม่ที่ทำให้เจ้าต้องลำบากใจ ข้าไม่ได้ลำบากอันใด ข้าจะกลับไปคิดดู ก็ได้ เช่นนั้นแม่ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วย แน่นอนอยู่แล้วเสด็จแม่ ไปคราวนี้นอกจากเข้าวังไปถวายรายงานฝ่าบาทแล้ว ข้ายังมีธุระอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องทำ เรื่องอันใดกัน จะบอกได้อย่างไรว่าไปครานี้ เพราะคำสัญญาที่ทำไว้ ทุกสิ่งยังไม่แน่นอน ฉะนั้นเขายังแพร่งพรายออกไปไม่ได้ ข้าสัญญากับองค์รัชทายาทและกระต่ายน้อยของเสด็จแม่ ว่าจะนำลูกเหยี่ยวทะเลทรายไปฝากพวกเขา เจ้านี่นะ นางมีทั้งกระต่าย งูเผือก ไก่น้อย และยังจะเอาเหยี่ยวทะเลทรายไปฝากอีก ข้าสัญญากับนางไว้แล้ว เช่นนั้นแม่ก็ฝากความระลึกถึงท่านอ๋องกับคุณหนูด้วย เออ แม่หมายถึงพระชายากระต่ายน้อยของแม่น่ะ เสด็จแม่ยังเรียกนางว่ากระต่ายน้อยเช่นเดิม สองแม่ลูกต่างหัวเราะขบขัน เมื่อนึกถึงดรุณีน้อยที่ยามนี้เป็นถึงพระชายาของอ๋องสี่หลี่หลานหมิง แห่งตำหนักเหมันเสียแล้ว และทั้งสองมีบุตรธิดาด้วยกันแล้วกว่าสามคน